สวัสดีค่ะครูฝ้ายนะคะ เรามาต่อกันในข้อที่ 3 นะคะ จากแบบฝึกหัด 6.14 หน้า 31 ค่ะ ข้อที่ 3 อ่านโจทย์พร้อมกันก่อนเลย คนจัดสวนออกแบบสวนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า โดยปลูกต้นโกสนและต้นโมกด่าง ซึ่งบริเวณที่ปลูกต้นโกสนมี 4 ส่วน ส่วนละเท่าเท่ากัน โดยแต่ละส่วนมีความยาวโดยรอบ 987 เซนติเมตร บริเวณที่ปลูกต้นโมกด่างมีพื้นที่เท่าใด เอาลองมาดู แกะทีละประโยคเลยค่ะ แล้วพิจารณานะคะ เขาบอกว่าส่วนตอนแรกเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ แล้วปลูกโกสนเป็นตรงมุมนะคะ เท่ากันเนาะ ทั้ง4มุมนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโมกด่าง อย่างนี้ เรายังไม่รู้จะหาพื้นที่ของการปลูกต้นโมกด่างยังไงใช่ไหมคะ เราก็หาพื้นที่ทั้งหมดก่อนนะคะ สเต็ปแรกคือหาพื้นที่ทั้งหมดก่อน แล้วก็ลบออกด้วยชิ้นเนี้ยค่ะ ชิ้นเนี้ย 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 ชิ้นโกสนนะคะ ซึ่งสิ่งที่โจทย์ให้มา นักเรียนลองมาดูที่เป็นหน่วยก่อน ความยาวโดยรอบของแต่ละส่วนนี้ เนี่ย ก็คือตรงเนี้ย สีน้ำเงินที่ครูฝ้ายวงไว้เนี่ย ที่ฝ้ายขีดไว้นะคะ ก็คือ 987 เซนติเมตร แต่เขาให้ในรูปให้เป็นเมตร เราแปลงหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน ก็คือการจูนให้เป็นมีหน่วยเดียวกันนะคะ ปรับแปลงแปลงง่ายๆเลยอันนี้ 3.6 เมตร ก็คือ 360 เซนติเมตร 4.17 เมตร ก็คือ 417 เซนติเมตร แบบนี้นะคะ แล้วก็เราอยากหาพื้นที่ทั้งหมดก่อน เพื่อเอามาลบต้นโกสนออกไป เราได้ส่วนนี้แล้ว และส่วนนี้ก็เท่ากันใช่ไหมคะ 36 เหมือนกัน หรือ 360 ครูฝ้ายขอเขียนเป็น 360 เซนติเมตรนะคะ อันนี้ก็ต้องเป็น 360 กับ 360 เหมือนกันนะคะ แสดงว่าด้านยาวของสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย ทั้งหมดเนี่ย 360 กับ 360 ก็เป็นเท่าไหร่คะ ด้านยาว บวกกัน 720 เซนติเมตร แต่ว่าด้านกว้างเรายังไม่รู้เนี่ยใช่ไหมคะ ตรงเนี้ยเราต้องหาตรงนี้ก่อน หาชิ้นนี้ออกมาเพื่อให้ได้อีกชิ้นนะคะ โดยสิ่งที่เขาใบ้มาก็คือความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมตรงเนี้ยคือ 987 ตรงนี้ไปแล้ว 360 ตรงนี้ไปแล้ว 417 จะเหลือด้านข้างนี้ให้เท่าไหร่เอ่ย ขั้นตอนนี้หนึ่ง ขั้นตอนที่1ค่ะ หาความยาวของเส้นด้านข้างก็บอกว่าของด้านที่เหลือจากสามเหลี่ยมบนขอเขียนว่าสามเหลี่ยมรูปที่1สามเหลี่ยมรูปที่1เท่ากับเอา987เป็นตัวตั้งมันเป็นความยาวโดยรอบลบออกด้วย360แล้วก็ลบออกด้วย417แต่ถ้าใครใส่วงเล็บข้างในวงเล็บตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายบวกนะคะแต่ถ้าใครไม่ใส่วงเล็บก็คือการลบออกทีละแผ่นทีละแผ่นนะคะทีละด้านทีละด้านคิดเลขออกมาจะได้เท่าไหร่คะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดเลขเลขต้องมาแล้วนะกระดาษทดต้องมีแล้วนะคะอันนี้ลบกันเหลือให้เวลาคิด3วิ210เซนติเมตรแสดงว่าตรงนี้คือ210 210มี2แผ่นมี2อันต่อกันก็จะเป็นรวมได้เป็น420เซนติเมตรใช่ไหมคะเนาะนี่คือด้านกว้างแล้วเราได้เรียบร้อยแล้วเป็นด้านกว้างนะคะความยาวด้านยาวของสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราได้แล้วขั้นตอนที่2ค่ะหาพื้นที่ของสวนทั้งหมดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับกว้างคูณยาวกว้างคูณยาวกว้าง420ยาว720ใช่ไหมคะคิดเลขเลยคูณไปหน่วยต้องออกมาเป็นตารางเซนติเมตรคิดเลขนะคะเก็บศูนย์ไว้ก่อนค่อยมาเติมทีหลังตรงนี้ก็ได้แล้วเอา42คูณกับ72ค่ะตั้งคูณเลยค่ะให้เวลา10วิ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0หมดเวลาเท่าไหร่คะตรงนี้ก็เป็นเลข4ต้องได้นะคะโดยเฉพาะพี่แดงนะต้องคิดในใจได้แล้วนะคะเราจะได้ออกมาเป็น 302,400 ตารางเซนติเมตรต่อจากนั้นนี่ยังไม่ใช่คำตอบนะอันนี้คือพื้นที่ทั้งหมดแต่เขาถามแค่โมกด่างเราต้องลบโกศลออกไปทั้ง4มุมนะคะขั้นตอนที่3 ขั้นตอนที่3ค่ะขั้นตอนที่3ก็คือหาพื้นที่ที่ปลูกโกศล หา พื้นที่ ของ ต้นโกศล ครูฝ้ายย่อได้แหละคำว่าพื้นที่ที่ปลูกโกศลหรือใครจะเขียนยังไงก็ได้แต่ขอให้ concept มันประมาณนี้นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะเศษ1ส่วน2คูณฐานของรูปจะเอาไหนด้านไหนก็ได้เป็นฐานจะเอา210หรือ360ก็ได้เอาด้านใดด้านหนึ่งเอาตรงนี้ก็ได้เป็นฐาน360คูณกับส่วนนี้เท่าไหร่คะ210มีกี่รูปคูณไปขอเปลี่ยนปากกา มี4รูปใช่ไหมคูณ4ไปเลยอย่างนี้เลยขอเป็นสีแดงเพิ่มเข้าไปเราจะได้ประหยัดขั้นตอนตอนนี้มันก็3ขั้นตอนแล้วเนาะคิดเลขค่ะนี่ตัดทอนกันได้เปลี่ยนปากกา ขอเปลี่ยนปากกานะคะ เอาสีแดงตัดก็ได้ค่ะใช้สีแดงตัดก็ได้ อันนี้2 1 2 2 2 4เอา360คูณ210แล้วก็คูณกับ2เข้าไป ได้เท่าไหร่คะคิดเลขค่ะคิดเลขต้องมาแล้วนะ0เตรียมไว้2ตัว เอา36คูณ21คูณ2ค่ะได้เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ2นี่ต้องเป็นเลข2ให้เวลาคิด แล้วก็ ข้างหน้านี้เป็น1 5แล้วก็1นะคะหน่วยเป็นตารางเซนติเมตรเหมือนกัน แต่ยังไม่ใช่คำตอบอีกแหละเพราะว่าอันนี้คือต้นโกศลเขาต้องการต้นโมกด่างเราต้องทำยังไงคะต้องการชิ้นสีเขียวเรารู้ทั้งหมดแล้วที่เป็น สวนเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเรารู้ต้นโกศลเนี่ยพื้นที่ของต้นโกศลที่เขาปลูกตรงมุมรู้แล้วทั้ง4คือเท่านี้เราต้องการหาตรงกลางเราต้อง หักออกค่ะถูกต้องใช่แล้วขั้นตอนที่4มี4ขั้นตอนแต่ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจหา พื้นที่ที่ปลูก โมกด่าง ใครที่ดูแต่ลายมือครูฝ้ายแล้วไม่ฟังนะคะทำไม่ได้แน่นอนเพราะว่าตอนนี้ครูฝ้ายเขียนต้องการที่จะเขียนลายมือแบบนี้เพื่อที่นักเรียนจะได้ฟังครูฝ้ายด้วยนะคะเอาพื้นที่ทั้งหมดคือ 302,400 ลบ 151,200 เอาลบค่ะลบกันออกมา เหลือเท่าไหร่คะ นี่เป็นขั้นตอนที่4ขอเขียนเพราะฉะนั้นตรงนี้เลยประหยัดจะได้ไม่ต้องเขียนดังนั้นละ เท่าไหร่คะ เอา0 0 4ลบ2ได้2 2ลบ1เหลือ1อันนี้เป็น10ใช่ไหม10ลบ5ได้5อันนี้เหลือ2 2ลบ1 1ก็ตอบ นี่เลย 151,200 หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร เรียบร้อยจบเกม นะคะจบเกมเรียบร้อยแล้วเห็นไหมว่าพอคิดออกมาสุดท้ายแล้วปลูกเท่ากันค่ะใช้พื้นที่เท่ากันแต่ว่ารูปก็จะแตกต่างกันไปตามความสวยงามในการออกแบบนะคะ